สวัสดีครับหลังจากที่เราได้ตีแผ่พฤติกรรมของชายคนหนึ่งตระเวนลักทรัพย์สินตามอพาร์ตเมนต์ย่านรามคำแหงปรากฏว่าไม่กี่วันต่อมาตำรวจสน.โคกครามก็สามารถตามไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หลังจากที่ไปขโมยทรัพย์สินในอพาร์ตเมนต์อีกแห่งหนึ่งพักสักครู่กลับมาดูพฤติกรรมและโฉมหน้าของขโมยคนนี้ครับ
ก็ยอมรับว่าทำ
ครับ
มากี่ที่แล้วอะ
ประมาณ4 5 6ที่
4 5 6ที่4 หรือ5หรือ6
ครับ ไปจับลูกบิดมันปิดไม่ค่อยแน่นเองก็เข้าไปบางทีก็มี
แล้วของที่ได้เอาไปไหนอะคะ
ก็ขายหมด
นี่เป็นภาพวงจรปิดที่บันทึกภาพขณะที่ชายคนนี้ลักลอบเข้าไปขโมยทรัพย์สินของผู้พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์ย่านรามคำแหงและเป็นพฤติกรรมที่เราได้รับแจ้งจากเจ้าของห้องพักหลายแห่งว่าชายคนเดียวกันนี้เคยเข้าไปลักทรัพย์สินในห้องพักที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเขาด้วยเช่นกัน
ห้องนี้เสร็จแล้วก็มาห้องนี้ ห้องนี้ต่อ
อ่า อ่า
ห้องนี้ก็โดนแงะไป
เนี่ยที่เดิมเลย
ห้องนี้จะได้เยอะที่สุดก็คือมีมือถือที่หาย แล้วก็มีเครื่องเล่นเกม มี2อย่างที่หาย
อืม
คือได้รับความเสียหายเยอะที่สุด
จากภาพจะเห็นว่าหัวขโมยคนนี้เป็นคนแต่งตัวดีอำพรางว่าเป็นผู้พักอาศัยทำให้ไม่เป็นที่สงสัยของคนทั่วไป และหลังจากที่เรานำภาพชายคนนี้ออกอากาศไปไม่กี่วันต่อมาปรากฏว่าเขาไปที่อพาร์ตเมนต์อีกแห่งหนึ่งจนมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจและสามารถจับตัวได้พร้อมกับของกลาง นายพรชนะสุขใจดีวัย 35 ปีถูกจับหลังจากไปลักทรัพย์ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านรามอินทราก็จะถูกตำรวจสน.โคกครามจับตัวได้ที่บ้านพักย่านลาดพร้าวเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา
ทำไมถึงมาทำอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดจะทำ
อืม
บางทีมันไป มันเป็นไม่พูดยังไง
ไม่ได้คิดจะทำ
ไม่ได้คิดจะทำกัน
นายพรชนะยอมรับว่าได้เข้าไปขโมยทรัพย์สินตามอพาร์ตเมนต์มาแล้วหลายครั้งจริง
ก็เห็นของก็นึกว่ามันเป็นห้องคนที่เดิมเช่าอยู่
ค่ะ
ที่ว่าเคยติดหนี้ไว้เขาให้ไปทวงหนี้ อันนี้มันไม่เจอเขาก็เลยเอาของมา
อ๋อ
หลังจากนั้นได้มีเจ้าทุกข์หลายรายทยอยชี้ตัวประกอบการดำเนินคดี
จากการที่ได้ตรวจค้นบ้านของเขาเนี่ยยังพบทรัพย์สินซึ่งน่าเชื่อว่าได้มาจากการกระทำความผิด อยากจะให้ช่วยมาดูว่ามีทรัพย์สินของผู้เสียหายรายใดนะครับ
ค่ะ
ที่ถูกลักมาให้มาดูได้ที่สน.โคกครามนะครับ
ในเบื้องต้นตำรวจได้ตั้งข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน และกำลังขยายผลว่าคนร้ายรายเดียวกันนี้ เป็นคนร้ายที่ทุบกระจกรถ แล้วขโมยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีเจ้าทุกข์ส่วนหนึ่งเข้าแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ด้วยหรือไม่ ใครที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้สามารถเข้าแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สน.โคกครามครับ พบกับตรงจุดเกิดเหตุได้ใหม่พรุ่งนี้เวลา 11:30 น.วันนี้สวัสดีครับ